บอสสองจะมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวตามไปได้ไหมอะเดี๋ยวตามไปได้ปะ ลงประสาทเลือดก่อนนะตอนนี้
เอ้าเราไม่มีเอเวสเหรอ เลือด
ตกไวเปอร์สกิลโชคมาฉันเอานะ ซื้อซื้อซื้อ เอาไป50 บาท
เกิดแล้วเกิดแล้วล่าน้อย
นิ่งนะครับ อันนี้มันเป็นตัวแบบไหนครับบอสรอบนี้
มันจะเป็นทอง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 หน่อยทอง
อุ้ยชัดดาวน์มันได้ เยอะจัง ตีบอสได้บ่อย มองไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ตาย
ดูดีว่าวันนี้จะชนะเอาให้ได้สี่รอบแล้วจะได้เซตไหม
ตายหมดยังครับ
อะไรนะพี่ พี่เต้ว่าไงนะ ก็เลยถามคุณ
ที่ไหนครับ เดี๋ยวลองเอาวิมาอยู่ที่ที่ก่อนเอาวิดันต่อ
ตัว อย่างเรื่องของคุณสุชาดาก็เคยไปเดินออกกำลังกายแล้วเจอ แม่ก็เลยไม่ได้พูดอะไรแต่ว่ารอคุณทนายเล่าให้ฟัง คุณทนายบอกว่าคุณสุชาดาจริงๆคนดีมาก แต่ แกเสียสติเพราะแกเสียลูก พอแกเสียลูกไม่นานแฟนแกล้มป่วย แกบอกว่าถามหมอผู้หญิงต้นซอยได้นะเพราะหมอผู้หญิงเป็นเหมือนหมอประจำคุณสุชาดาด้วยซ้ำไป แล้วเขา follow กันอยู่อะไรประมาณนี้ คุณสุชาดาเนี่ยพอลูกเสียก็มาอยู่บ้านนี้ที่เขาซื้อบ้านสองหลังติดกันหลังที่ห้าหลังที่หกเพราะว่า เขาตั้งใจว่าพอสามีเกษียณแล้วจะเอาลูกมาอยู่เมืองไทยทั้งคู่
ช่วยดึงผมไปหน่อย
พอตายก็เลย
เออ
ใจกับหมอดูค่ะ แล้วหมอดูก็ทักแกว่า เดี๋ยวผัวตาย ผัวมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจอย่างนี้ คุณต้องสร้างอาณาจักรของคุณให้เป็นลูกเหมือนโรคหัวใจนะมันจะทำให้แบบช่วยชีวิต คุยกับคนนั้น ก็ไม่รู้ข้อมูลจริงเท็จแค่ไหนแต่แกก็ทำทุกอย่างตาม จน มีวันหนึ่งหมอดูมา หมอผู้หญิงนะ ดีขึ้นเรื่อยๆแต่เรื่องหมอดูก็ยังไม่หายไปจากชีวิตแก แกโทรมาเนี่ยชอบเล่าคนลูกแล้วก็บอกว่า หมอดูบอกว่า ชีวิตผัวแกจะดีแค่นี้แหละ แต่ติดตรงที่ว่า ใจแกเนี่ย มันไม่ต่อเนื่องจากหลอดเลือด เหมือนคนผิดปกติเลยนะ หลอดเลือดคืออะไร ก็เล่า อันเนี้ยก็งงเหมือนกันว่าหลอดเลือดคืออะไร หลอดเลือดสีแดงทั้งนะ ติดอยู่ ว่าไม่ใช่มันยากจริงหรอนะ แค่อยู่ ใช่ก็น่ากลัว พอเห็นคุณป้า ลูกตามจากบ้าน มาจากถูกซื้อเพื่อที่จะสร้างตอนเนี้ย ก็เป็นหัวใจดวงเล็กๆแล้ว เล่นหัวใจเราไปไม่ถึงรอบนะ มัน ห่วงอีกแล้วทุกครั้งที่หมอดูทักมาก็ให้เสียเงินอย่าง ตลอดเป็นเงินก้อนโต แกก็เลยอยากได้บ้านหลังนี้มากอยากได้บ้านหลังนี้มาก แล้วทุกคนก็บอกว่าแต่จริงๆคุณสุชาดาไม่มีอะไรนะ แกแค่เป็นคนเพ้อเพ้อรวยที่เพ้อเพ้อกลัวผัวตายแค่นั้นเอง ก็เลยโอเคโล่งใจ เสร็จแล้ว ก็เลย ไปที่บ้านหมอคุณหมอผู้หญิง ไปถามเขาว่า เห็นว่าเขาคุณสุชาดาใช่ไหมคะอยากจะ ว่าลูกมีอาการอย่างเงี้ยบ้างอยู่บ้านเล็กน้อย
ไหนอยู่ตรงไหนกัน
ที่รักษาทางจิตเวชไปแล้ว รักษาทางที่ที่จะทำให้เขาหายขาด เกิดมีการเปลี่ยน การไปหมอ ก็ ถ้าคุณ
แบ่ง800เลยพี่
ธนูเสื้อมือรองเท้าสร้อยโอ้โห ครบชุด
อะไรหรอ
จะมีคนใช้ไหมเนี่ย เดลมาให้แล้วนะ เท้า
เออ นั่นแหละ
เคยเจอเรื่องไม่ดี
ไม่มีคนซื้อค่อยว่ากัน
แต่ว่า ให้ ที่ดี ก็จะตัดสินใจที่จะดีขึ้นนะคะ คุณได้เลย คุณได้เลยค่ะ
อยู่ตรงไหนกันจ้า
พี่ซื้อเลือดอะครับ
เอาชุดหลบไปดีกว่า เอาชุดไหนไปดีวะ <laughs> อีดอก
หลบดีกว่า
ชุดหลบดีกว่า มีชุดหลบหลบรถ แล้วก็ชุด โฟล
โอเค คือ
ฝาก
เวที ได้เงินมา
มีตี้ปะ
ขายเป็นเพชรเลยพี่แล้วหารสองไปให้ตี้เขา
ก็ได้
แล้วตี้เราก็มาแบ่งกัน เพชร
จะดู ตอนนี้มันพูดอะมันดูขำแต่ตอนนั้นก็แบบมัน เครียด คือนายก็เครียดมากค่ะแล้วย้อนไปตรงที่
ทำไมไม่เป็นเท้าเถ่าใหม่อ่ะ ฮะ
มันตกให้ก็ดีแล้วพี่
อ่าทำไมไม่เป็นดอกอุ้ยบอกว่าเท้าเอวตกใจเลยอุ้ยอุ้ย <laughs> ตกใจเลยอ่ะเท้าเถาใหม่เลยสิ มาแล้วตี้เข้
ขายอะไรพี่เต้ย20ม่วง20ปู
าตี้ใครอ่ะ เข้าตี้ใครคะมีตี้ปะเหลือเอวแยกข้างนอก ฮะ
ตีผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมตั้งตีแป๊บนึง
ตี้อะไรอ่ะ ให้เข้าตี้ไหน เอาใจห่าเงียบ
เขาน่าจะสร้างตี้อยู่มั้ย
มีตี้ไหมถ้าไม่มีเราไปแล้วนะไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
BM 005ครับ 1150ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมเอ่ย BM 005 1150
เข้าแล้วจ้า
อะไรอ่ะ
แล้วตี้ไหนอะ
ตอนนี้ผมอยู่กลางสะพานครับ
ฟ้านี่คือวงอะไรอ่ะ พลังพิเศษเหรอ
น่าจะใช่
พลังพิเศษสตาร์สตาร์
ตีอะไรกันอะ
ของคนในเกม
รอบอสเหรอ
ทุกคนเหรอพลังนี้
ครับ
ไม่ดูคนแล้วแต่อาชีพ
อ่าเกิดแล้วมั้งบอสเนี่ย
มันก็ไปคิวด้วยตายเลย
อืม
ต้องเดินหาใช่ไหม
แล้วป้าเป็นอะไร นักเวทเหรอ
ปลาเป็นนักเป็นนกเนี่ยบินอยู่เนี่ยเห็นไหมปีกใส่ปีกนกเนี่ย
ไม่ใช่เป็นป้าเป็นอาชีพอะไร
ดักหลอดดักหลอด
นักโหลดคืออะไร
หลอดดูดกาแฟอะ
พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่การครับ
อุ๊ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ผู้หญิงนะ
โอ้ยนี่ไงเจอบอสแล้ว
กัดไหนครับ
พิกัด พิกัด1612695
คืออะไรไม่เข้าใจ
ไม่ใช่อยู่หน้าดัน12695โอ้โหอินดี้เยอะเลย
เขาตีบอสกันไงลูก
แล้วเขารู้พิกัดได้ไง
เขาช่วยกันหาไง
บอสสันนิวเคลียร์
ไม่รบกวนลูกเขากำลังเป็น ทีมงานอยู่
งาน สองหก ไม่ได้
โอ้โห
เร็วนะพี่เดี๋ยวตาย นิ่งนานไม่ได้
ไหนละ เอาไปถึง
ฟ้าตาได้เลย
ตายเลย
มอนเยอะจัด ยังไม่ได้เลย
แหลกเลยทีเดียว แล้วทำไมเล่นจอเล็กอย่างเงี้ย
ป้าเคลียร์ตัวเองก่อน
นี่คือพิกัดบอสหรือพิกัดเรา
ให้บอสตัวใหญ่โอ้ยลูก
มีบอส
พี่เขาเครียดแล้วเนี่ยเขาคุยงานกันอยู่
ไฟกับ บอสไฟกับบอสน้ำเขียว
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เลี้ยงชานมไข่มุกถ้าไม่รบกวน
ตายวะ
คุยงานหรือคุยเกม
นี่ไงเดี๋ยวได้ของดีๆขายได้เดี๋ยวเลี้ยงชานมไข่มุกไปไปดูการ์ตูนไป เรื่องผมขึ้นมาครึ่งหนึ่งเลยนะ รอบนี้ไม่มีของเต็มแน่ผมสัญญา เด็ดเลย อัดมาแบบเต็มๆอ่ะ กะว่าแบบเนี่ยแล้วเดินมามันเจอเลย
มอนมันเยอะขนาดนี้เราบอลเยอะพูด
มอนเยอะจังวะ ตายพวกมอนเนี่ย
เหรอ เดี๋ยวไปซื้อของก่อนเดี๋ยวมาใหม่ ไปซื้อเลือดกับ
มาเลยผมเกาะไปด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย ตั้ง skill
เต้ยวันนี้ยืนคิวเลยอะ
เดี๋ยวนะพี่ซื้อเลือดก่อน
มีนายเบ่งนี่ยืนคิวเลยอะ <laughs> ยืนยาวๆ
นิ่งหน่อยพี่เต้ย
เมื่อวานเมื่อวานเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย หาปูนร้อย
บายใครจะเกาะไปด้วยอ่ะ
มามา
ไม่ได้เกาะเลย ไม่มีคนเชียร์มอน
ใครจะเกาะไปด้วยไปดิ
อุ้ย เนี่ยไปซื้อไอดีตั้งติ่งนี้เนี่ย
เป็น ปีเป็นอยู่อะไรขึ้นมา ก็ไม่น่าถูกค่ะ
มันไม่มีคนตีมอน
หมดเลยจ้า
มันเจ็บ
ไม่ใช่แล้วเหรอ เธอได้มาบ้าง อ๋อโอเค หน้าพี่ออกหมูให้โลนึง แล้วที่เหลือก็ออกกันแล้วก็เดี๋ยวออกค่าโค้กเขาด้วยมีโค้กป่ะ ไม่รู้ไม่อยากกินไม่กินก็ได้ เออ เผื่อมันกินในนี้มันก็ต้องมีโค้กไง เออมันพอเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เรียกเรียกอยู่ ที่เลยนะ
ได้
มันช็อตแต่นิ่งไม่ได้
โอ้โดนตบทีละ400ห่า315 395
อยู่ข้างล่างเหรอครับ
รู้สึกว่าบอสลุมตบหมดแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยวนะครับ
ให้มันเดินพี่แป๊บนึงอย่าเพิ่งเดินเลย
ตาย ซื้อเลือดจากตายเลย
เดินจัดเลยอ่ะ มันเยอะจัด
ไปไป
โอ้โหมอน ทำไมมันเยอะกว่าทุกวันนะเนี่ยมอนเนี่ย เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ คุณตาย
ใครมันตายวะ
คือหนึ่งอ่ะ
เลสมาฆ่าเร็ว เลสมาฆ่าอินดี้เร็ว บอสจะได้ไม่ต้องตายอีหรอกให้มันฆ่ากันไปฆ่ากันมา
บอสหนีว่ะ
โอ้โหบอสตบกูกูเกือบตายไอ้ห่าตบ500เลย
มันหลบนี่มันใช้กับบอสไม่ได้ผลใช่ไหม
ได้ค่ะใช้ได้ คราวนี้ก็มิดกระจุยกระจายเลยแต่แค่ว่านานๆโดนทีหนึ่ง
หลับ
แมว
พี่เต้ยดึงหน่อยครับ
เดี๋ยวนะพี่ซื้อเลือดก่อน
ดึงหน่อย
ไอ้บอส
เดินไกลเลย
3 ทุ่มนี่น่าทำตี้แบบ ตี้ตัวหนึ่งตี้ตัวทำพิษอีกตี้เป็นตี้ไล่ฆ่าเขาอย่างเงี้ยนะพี่เต้ย จะดีไหม
เดี๋ยวนะซื้อเลือดก่อน
จะได้เอานายเบ่งเข้า
โอเค นิ่งนะครับ
นิ่งนะครับ
มันเดินไปไหนของมันวะ มันจะเดินทำไมอ่ะ ตายดีตาย
พี่ก็
หาบอสไม่เจอ
บอสนี่มันหันมาตบฉันเฉย
เคียมอนนี่มอนมันไม่มิดเลยใช่ไหมเนี่ยหรือว่ามันเกิดใหม่เรื่อยๆ
หลบไปที
โอ้ย ต้องดูจากบอส
ในซี่มีแสงเอวป่ะ
ไม่มีครับ
นี่ถ้าไม่มีเบ่งนี่ตายเลยนะเนี่ยบอกให้โคตรดีเลย
ตายพี่ถ้าดึงได้ดึงนะ
มันพิษไม่โดนอ่ะมันจะพิษตัวเด็กอ่ะ
โอ้สงสัยต้องถอยแล้วแหละปีก15เนี่ย
โห
2,200ก็ต้องยอมแล้วพวกไม่ลด ฮะ บอสนี่มันตกของชิ้นเดียวแบบ สุ่มเซตใช่ไหม
เป็น
แม่ปิดการ์ตูนน้องอะลูก
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วครับ ติดแล้ว
โอ๊ย ไอ้เหี้ยตายเฉยเลยไหนเบ่งไปไหน ไหนเบ่งยังอยู่ปะ ตีไหนเบ่งยังอยู่ไหมคะ
อยู่ครับอยู่
โอเค เดี๋ยวขอเบ่งหน่อยนะ
บอสมันเดินหนีจนสามจอมันเลยยากหน่อย
จ้ะไม่เป็นไร
ดูซิว่ามันจะมาฆ่าไหม
ขอเบ่งหน่อยขอเบ่งหน่อยขอเบ่งหน่อย
รอใกล้ตายว่ะ เขาตาย บอสไม่ตายผมตายแทน ดึงได้ไหมครับใกล้ละ
วาย
ตายแล้วเหรอ
โคตร
แทบปล่อยเป็นพินเลย ไปแล้วจ้า
อะไรตกอ่ะ
<laughs>
ฮะ
โคตรเท่
เชี่ยมากเลยอ่ะ
มือในตำนาน คู่ที่สามนะตั้งแต่
แขนโซวิ
ล่าบอสมานี่น่าจะเป็นคู่ที่สามแล้วมั้งถุงมือ
มืออะไรครับ
โตดำนะ
โอ้โห
อุ้ยครึ่งชั่วโมงเองเนี่ย